ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำแกงบวดฟักทองญี่ปุ่นรสชาติอร่อยอร่อยหวานมันทานกันนะคะ เนี่ยค่ะฟักทองญี่ปุ่นก็จะลูกเล็กๆก็ประมาณสักโตกว่ากำปั้นหน่อยๆล้างน้ำให้สะอาดจากนั้นก็ตัดหัวตัดท้าย แล้วก็ผ่าครึ่งเวลาเราปอกเปลือกจะได้จับถนัดมือ เสร็จแล้วก็ใช้ช้อนกว้านเม็ดออก และขูดเส้นใยที่อยู่ด้านในออกให้หมดด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้ใช้ช้อนขูดออกก็พอ เนื่องจากฟักทองเรามีลูกขนาดเล็กเดี๋ยวเนื้อฟักทองจะหมดซะก่อนค่ะ แล้วนำไปล้างอีกครั้งหนึ่ง และก่อนจะหั่นเป็นชิ้นๆเราก็จะมาเตรียมน้ำปูนใสเอาไว้สำหรับแช่ฟักทอง เวลานำไปบวชจะได้กรอบนอกนุ่มใน แล้วก็เนื้อฟักทองจะได้ไม่เละด้วยนะคะ ปริมาณของการผสมน้ำปูนใส ปูนกินหมาก 1 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าก็ 1 ขวดใหญ่หรือว่า 1,500 ml คนให้ปูนแตกตัวจากนั้นก็พักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วก็มาหั่นฟักทองให้เป็นชิ้นพอดีคำหรือว่าขนาดก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วนำลงไปแช่ในน้ำปูนใส จะใช้เวลาแช่ครึ่งชั่วโมง พอครบเวลาแล้วก็เทน้ำปูนใสออก แล้วล้างด้วยน้ำเปล่า 2-3 ครั้ง เสร็จแล้วมาทำน้ำกะทิกันต่อค่ะ น้ำเปล่า 250 ml เกลือป่นครึ่งช้อนชา ปรุงให้ออกเค็มนิดนึงนะคะ รสชาติจะได้กลมกล่อม น้ำตาลทราย 80 กรัม หรือว่าความหวานตามชอบ และกะทิ 250 ml ถ้าหากท่านไหนต้องการความมันของกะทิเพิ่มก็สามารถเติมน้ำกะทิได้ทั้งหมดค่ะ ไม่ต้องใช้น้ำเปล่าก็ได้นะคะ แล้วคนให้น้ำตาลและเกลือป่นละลาย จากนั้นก็นำขึ้นตั้งไฟเปิดไฟกลาง เติมใบเตยลงไปเพื่อเพิ่มความหอม แล้วนำฟักทองลงไปในหม้อได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องรอให้หม้อเดือด กดฟักทองให้จมทุกๆชิ้น แล้วใช้เวลาต้มทั้งหมดก็ประมาณสัก 15 นาทีด้วยไฟกลาง อย่าใช้ไฟแรงเกินไปเดี๋ยวกะทิจะแตกมันค่ะ และใช้เวลาต้มทั้งหมดก็ 15 นาที ถ้าหากท่านไหนไม่มั่นใจว่าสุกหรือยังก็สามารถนำมาชิมดูก่อนได้ค่ะ สุกดีแล้วก็ปิดไฟตักใบเตยออก แล้วก็เตรียมเสิร์ฟได้เลยนะคะ เท่านี้เราก็จะได้แกงบวดฟักทองญี่ปุ่นรสชาติอร่อยหวานมัน ถ้าหากท่านไหนยังไม่เคยทานแกงบวดฟักทองญี่ปุ่นก็ลองมาทำทานกันดูนะคะ รสชาติอร่อยหวานละมุนมากๆเลยค่ะ